อิรุมะคุงผจญในแดนปีศาจแม้จะเป็นเรื่องราวของอิรุมะและเหล่าเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตประจำวันในฐานะนักเรียน แต่การจะเป็นนักเรียนที่ดีได้จำเป็นต้องมีอาจารย์ที่ดีด้วย คลิปนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับเหล่าครูอาจารย์ของโรงเรียนปีศาจบาบิรุสว่ามีใครกันบ้าง โดยคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาภายในเรื่อง โดยจะเรียงลำดับจากตัวละครที่มีการเปิดเผย rank ออกมาก่อน ลอร์ดซัลลิแวน โดยซัลลิแวนนั้นก็อยู่ rank เคสเป็นหนึ่งใน 13 มงกุฎและ 3 ผู้ยิ่งใหญ่ พ่วงด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนปีศาจบาบิรุสหนึ่งใน 3 โรงเรียนของโลกปีศาจ แม้เราไม่รู้ว่าซัลลิแวนนั้นเป็นผอ.มานานแค่ไหนแล้ว แต่ก็น่าจะเป็นหลังจากที่จอมมารเดคิล่าหายตัวไป หรือไม่แน่การมาเป็นผอ.นั้นก็อาจจะเป็นคำสั่งสุดท้ายก่อนที่จอมมารเดคิล่าจะหายตัวไปก็เป็นได้ โดยในภาคคาเรโก้ไกเดนนั้นที่มีเนื้อหาก่อนภาคอิรุมะซัลลิแวนจะมาเป็นผอ.ของบาบิรุสในช่วงที่พวกคาเรโก้บาลัมและโอเปร่าเรียนอยู่ทำให้ไทม์ไลน์ของภาคคาเรโก้กับภาคอิรุมะนั้นไม่น่าจะห่างกันมากเท่าไหร่ ด้วยความเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนทำให้ซัลลิแวนนั้นมักจะใช้อำนาจของตัวเองไปกับอิรุมะเรียกได้ว่าเอาใจเต็มที่สามารถ spoil ได้แบบไม่สนอะไรทั้งนั้น อย่างการสร้างห้องเรียนอัปปกติให้กับอิรุมะโดยเฉพาะ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงข้อสอบเพื่อให้อิรุมะสอบผ่านซัลลิแวนนั้นก็พร้อมทำให้ หรือก็คือขอแค่ทำเพื่อหลานซัลลิแวนพร้อมจัดให้ นัมเบริอุสคาเลโกโดยคาเลโกนั้นก็เป็นหนึ่งในสองคนที่อยู่ rank เคสและคาเลโกก็เป็นคนของตระกูลนัมเบริอุสที่มีธรรมเนียมที่จะส่งพี่ชายคนโตไปเป็นตำรวจชายแดนนรก และส่งคนน้องไปเป็นคนคุ้มกันบาบิรุส ซึ่งก็สืบทอดมาในตระกูล โดยรุ่นก่อนคาเลโกที่มาเป็นอาจารย์นั้นก็จะเป็นลุงของคาเลโกที่ได้ชื่อว่าเป็นพวกนอกคอกของตระกูล โดยตำแหน่งของคาเลโกในตอนแรกนั้นก็จะเป็นอาจารย์วิชาสัตว์รับใช้ก่อนจะถูกเด้งมาเป็นอาจารย์ประจำชั้นของห้องเรียนอัปปกติ แม้เราจะเห็นคาเลโกนั้นค่อนข้างเกลียดขี้หน้าอิรุมะและเหล่านักเรียนจากห้องเรียนอัปปกติ เพราะถูกบังคับให้มาคุมห้องตอนที่ตัวเองไม่อยู่ แต่คาเลโก้นั้นก็ถือเป็นอาจารย์ที่โคตรอวยลูกศิษย์ของตัวเองแบบสุดขั้วเหมือนกัน เห็นได้ตั้งแต่ตอน Battler Party ที่สร้างรางวัลใหม่ให้กับอิรุมะโดยเฉพาะ หรือตอนชิงห้องรอยัลวันแม้ตัวเองจะเล่นตุกติกและไม่คิดจะให้แต่แรก แต่ก็ยังให้โอกาสพวกอิรุมะในการขโมยสมุดส่วนตัว หรือการพูดเจาะจงถึงอิรุมะเพียงคนเดียวในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว หรือก็คือเป็นห่วงนั่นแหละ และคาเรโก้ก็เป็นคนที่มีหลักการว่า ถ้าหากเรื่องนั้นเป็นเรื่องการเรียนของนักเรียน อาจารย์ก็พร้อมทำทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงเงื่อนไข เพื่อให้นักเรียนนั้นทำสำเร็จ เห็นได้จากตอนคาบแรกของอาจารย์โรบินกับวิชาสัตว์รับใช้ ที่คาเรโก้นั้นยอมทำตามคำสั่งของอิรุมะเพื่อให้นักเรียนสอบผ่าน แม้จะปากร้ายหรือเกลียดขี้หน้า แต่อาจารย์คาเรโก้นั้นก็เป็นอาจารย์ที่หวงลูกศิษย์ของตัวเองอยู่ดี หรือก็คืออาจารย์แม่งซึนนั่นแหละ ส่วนเวทประจำตระกูลของคาเรโก้นั้นค่อนข้างคลุมเครือ เพราะเวทเคเบลอสนั้นถูกระบุว่าเป็นทั้งเวทประจำตระกูลและไม่ใช่ในเวลาเดียวกัน เพราะแม้จะสืบทอดกันมาในตระกูลแต่ไม่ใช่ว่าใครก็มีได้ เพราะคนที่มีคือคนที่สืบทอดตำแหน่งหมาเฝ้านรกอย่างคาเรโก้หรือนาเนียนั่นเอง บาลัมชิจิโร่ โดยบาลัมนั้นก็เป็นหนึ่งในสองคนที่อยู่ rank เคสและบาลัมก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นของคาเรโก้และเป็นรุ่นน้องของโอเปร่าสมัยที่เรียนที่บาบิลุส ด้วยความเป็นแก๊งเดียวกันทำให้โอเปร่า บาลัม และคาเรโก้จัดตั้ง Top Dog Battler ขึ้นมา ที่มีหน้าที่คล้ายกับสภานักเรียนที่คอยจัดการปัญหาต่างๆภายในโรงเรียน แม้บาลัมจะเป็นอาจารย์สอนธรรมดา แต่ด้วยความสนิทสนมกับห้องเรียนอัปปกติทำให้บาลัมนั้นแทบจะกลายเป็นอาจารย์ประจำชั้นของห้องเรียนอัปปกติไปอีกคนซะแล้ว ก็แหมมีลูกรักตั้ง3คนนะเนาะ และอาจจะเพราะว่าไปสัญญากับอลิสและซาบุโร่ว่าจะฝึกให้ คาเรโก้เลยเลือกให้บาลัมมาฝึกวิเศษให้กับอลิสและซาบุโร่ในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว เพื่อให้เป็นนักเรียนที่สู้เก่งที่สุดในชั้นปี โดยบาลัมนั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาสัตว์ในจินตนาการและวิชาประวัติศาสตร์โลกปีศาจ เวทประจำตระกูลบัตเลอร์เป็นเวทที่ทำให้บาลัมนั้นสามารถจับเท็จจากคำพูดหรือการกระทำได้ทำให้บาลัมนั้นสามารถตรวจตาพื้นที่ขนาดใหญ่อย่างโรงเรียนหรือสนามสอบได้นั่นเอง โมแลกโมโมโนกิ โดยอาจารย์โมโมโนกินั้นก็อยู่อันดับไซอิน และเป็นหลานสาวของอาจารย์โมแลกที่เป็นอาจารย์อาวุโสของบาบิลุส โดยอาจารย์โมโมโนกินั้นก็เป็นคนที่ปลาบปลื้มและตกหลุมรักคาเลโก้ แม้การเจอกันครั้งแรกของทั้งสองคนนั้นจะทำให้อาจารย์โมโมโนกินั้นขวัญเสียเมื่อได้เจอกับคาเลโก้ แต่ก็ได้คาเลโก้ดูแลเรื่องการสอนและแนะนำเรื่องต่างๆภายในโรงเรียน ซึ่งสร้างความประทับใจและน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์โมโมโนกินั้นตกหลุมรักคาเลโก้ โดยอาจารย์โมโมโนกินั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เวทประจำตระกูล Master of All Trades ทำให้อาจารย์โมโมโนกินั้นสามารถเข้าใจและใช้เวทได้ทุกแขนง บาร์โรบิน อาจารย์โรบิน อาจารย์ใหม่ผู้ร่าเริงและพร้อมทำทุกอย่างที่สามารถขัดใจคาเลโก้ได้ แม้จะทำตัวน่ารำคาญแต่ความสามารถของโรบินนั้นก็ถือว่าเป็นของจริง และอาจจะมีความสามารถที่เหนือกว่าบาจิงโกะถ้าไม่ติดว่าติงตองนะ ซึ่งความแข็งแกร่งของโรบินนั้นก็เป็นที่รู้กันทั้งคาเลโก้และอาจารย์คนอื่นทำให้คาเลโก้นั้นเลือกโรบินมาเป็นอาจารย์ฝึกพิเศษให้กับลิสและอิรุมะในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว อาจเพื่อให้เป็นนักเรียนที่มีสมาธิดีที่สุดในชั้นปี โดยอาจารย์โรบินนั้นก็เข้ามาสอนในวิชาสัตว์รับใช้แทนอาจารย์คาเลโก้ที่ไปเป็นอาจารย์ประจำชั้นของห้องเรียนอัปปกติ เวทประจำตระกูลลูกเดียวเข้าเป้า เป็นเวทที่จะยิงศรออกไปและเข้าเป้าหมายอย่างแน่นอน โดยไม่มีสิ่งใดสามารถบังลูกศรได้ บูเอลบูเชนโกสำหรับอาจารย์บูเชนโกนั้นก็ไม่รู้ความซวยหรือโชคร้าย แต่อาจารย์บูเชนโกนั้นก็จะเป็นอาจารย์คนแรกที่เจอกับซาบุโร่และโดนซาบุโร่อัดในวันปฐมนิเทศ จนทำให้อาจารย์บูเชนโกนั้นเกลียดขี้หน้าซาบุโร่มานับแต่นั้น ก็จะได้รับคำขอโทษในตอนชิงห้องรอยัลวัน แต่เห็นอย่างนี้อาจารย์บูเชนโกก็แต่งงานและมีภรรยาแล้วนะครับ อาจารย์บูเชนโกนั้นก็จะเป็นอาจารย์ประจำชั้นของห้องหนึ่งดีสำหรับห้องนี้นั้นก็จะเป็นเรื่องราวของพวกเราก็คือตัวเอกของโลกปีศาจซึ่งเป็นภาคแยกของอิรุมะ เวทประจำตระกูลฮิวสามารถฮิวหรือรักษาได้รวมทั้งฟื้นฟูพลังเวททำให้อาจารย์บูเชนโกนั้นถือเป็นบุคลากรสำคัญของบาบิลุส โมแลกอาจารย์โมแลกอาจารย์อาวุโสของบาบิลุสและเป็นปู่ของอาจารย์โมโมโนกิ โดยอาจารย์โมแลกนั้นก็เป็นอาจารย์สอนในช่วงที่พวกคาเลโก้เรียนอยู่ที่บาบิลุสร่วมกับอาจารย์ฟูคัตซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันสำหรับอาจารย์โมแลกนั้นเขาจะอุทิศให้กับการศึกษาและยืนยันว่าวิชาการนั้นไม่มียอดเขา จะสำเร็จได้ต้องทำด้วยตนเอง ก่อนจะมาตัวแตกตอนเจอกับคามุยในตอนชิงห้องรอยัลวัน โดยอาจารย์โมแลกนั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาเวทพื้นฐาน เฟอร์คัตอาจารย์ฟูคัตเป็นอาจารย์อาวุโสอีกคนของบาบิลุสซึ่งก็เหมือนกับอาจารย์โมแลกอาจารย์ฟูคัตนั้นก็เป็นอีกคนที่สอนในบาบิลุสมาตั้งแต่สมัยที่พวกคาเลโก้เรียนอยู่ เหตุผลที่อาจารย์ฟูคัตกับอาจารย์โมแลกไม่ถูกขี้หน้ากันนั้นก็เพราะว่าหลักการในการศึกษา โดยอาจารย์โมแลกนั้นจะพึ่งพาตัวเองเพื่อความสำเร็จ แต่สำหรับอาจารย์ฟูคัตนั้นสามารถให้นักเรียนช่วยได้อย่างตอนที่ได้พูดคุยกับสไนเดอร์ด้วยความคุยกันถูกคอทำให้อาจารย์ฟูคัตนั้นได้พาสไนเดอร์ไปดูงานวิชาการต่างๆ และไม่รู้ไปทำอีท่าไหน แต่ทำให้สไนเดอร์นั้นสามารถไปงานนัดบาปพร้อมกับลูกสาว หรืออาจจะเป็นหลานสาวของอาจารย์ฟูคัตได้ ใช่ครับ พี่สิงโตเราเหมือนจะมีแฟนแล้ว โดยอาจารย์ฟูคัตนั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาเวทพื้นฐานเหมือนกับอาจารย์โมแลก โอริอัส ออสเวล อาจารย์โอริอัส เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้กับลีดและแบทเลอร์เกม เป็นอาจารย์ที่มีนิสัยขี้เล่นชอบเล่นเกมและการพนัน แต่อาจารย์โอริอัสนั้นไม่ชอบดื่มเหล้าและไม่ชอบออกหน้ากล้อง โดยเมื่อถึงวันหยุดอาจารย์โอริอัสนั้นก็จะอยู่แต่ในห้องและเล่นเกมทั้งคืน สมกับเป็นที่ปรึกษาให้กับแบทเลอร์เกม อาจารย์โอริอัสนั้นได้รับตำแหน่งหัวหน้าในการช่วยเหลือนักเรียนในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว ด้วยเวทประจำตระกูลที่สามารถหาคนเจ็บได้ทำให้จำนวนคนเจ็บและคนเสียชีวิตนั้นลดลง นับตั้งแต่ที่อาจารย์โอริอัสเข้ามาช่วย โดยอาจารย์โอริอัสนั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ เวทประจำตระกูล Lucky Happy เป็นเวทที่จะเพิ่มโชคให้กับโอริอัส โดยเมื่อดวงดาวเรียงตัวกันก็จะทำให้โชคของโอริอัสนั้นโชคดีได้แบบไม่น่าเชื่อ ดันทาเลียดาริง อาจารย์ดาริงหัวหน้าอาจารย์ของบาบิลุส โดยตระกูลของดาริงนั้นก็เหมือนตระกูลของคาเลโก้ คือการสืบทอดตำแหน่งอาจารย์ของบาบิลุสต่อกันมาในตระกูล โดยรุ่นก่อนดาริงก็จะเป็นดาริงที่เป็นผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นดาริงที่สง่างามที่สุด และเป็นอาจารย์สอนในช่วงที่คาเลโก้เรียนอยู่ แม้ดาริงจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าคาเลโก้แต่จะเพราะความขี้เล่นและชอบแกล้งคาเลโก้ทำให้อำนาจและการตัดสินใจบางอย่างจึงจะไปตกกับคาเลโก้แทน อย่างในตอน Battler Party คาเลโก้ถูกแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนผู้อำนวยการแทนที่จะเป็นดาริงที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือในตอนชิงห้องรอยัลวันที่เป็นสมบัติของโรงเรียนอาจารย์ดาริงก็ไม่มีการทักท้วงอะไรและปล่อยให้เป็นเรื่องของคาเลโก้กับห้องเรียนปกติ แม้ภายใต้ความขี้เล่นแต่อาจารย์ดาริงก็มีมุมที่ดูชั่วร้ายและเคร่งขรึมอยู่เหมือนกัน ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตของนักเรียน โดยอาจารย์ดาริงนั้นนอกจากเป็นหัวหน้าอาจารย์แล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์โลกปีศาจและยังเป็นอาจารย์ประจำชั้นของเอโกะอีกด้วย สเตอร์รัสซูซี่มารดาแห่งพืชพันธุ์และคู่หูคู่หาของอาจารย์ดาริงอาจารย์ซูซี่เป็นอาจารย์ที่ร่าเริงและเป็นมิตรกับทุกคน และจะเป็นมิตรเป็นพิเศษกับคนที่สามารถกำจัดวัชพืชได้ ด้วยฉายามารดาแห่งพืชพันธุ์ทำให้อาจารย์ซูซี่นั้นมีความรู้และความสนใจในพืชต่างๆของโลกปีศาจ และอาจารย์ซูซี่ก็เหมือนกับอาจารย์ดาริงคือมีมุมที่ดูชั่วร้ายเหมือนกันถ้าเธอเอาจริง ส่วนตัวค่อนข้างชอบคู่อาจารย์ซูซี่กับอาจารย์ดาริงมากเลยนะ เพราะเคมีทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอีกเรือเลยที่ผมเชียร์นะคู่เนี่ย โดยอาจารย์ซูซี่นั้นก็สอนในวิชาพฤกษาศาสตร์ปีศาจ เวทประจำตระกูลของอาจารย์ซูซี่นั้นยังไม่ปรากฏ แต่เวทมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวทมนต์ที่เกี่ยวกับพืช อย่างในตอนหนึ่งอาจารย์ซูซี่สามารถเรียกพืชพันธุ์รากไม้และ minigun ได้ อาจารย์ราม อาจารย์สาวสักคิบัตเป็นอาจารย์สาวที่คอยช่วยเหลือและแนะนำแนวทางให้กับเหล่าปีศาจสาว โดยอาจารย์รามนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของอัสโมดิอุสอโมนาริสที่เป็น 13 มงกุฎและเจ้าแห่งการยั่วยวนทำให้อาจารย์รามนั้นมีเทคนิคและความสามารถในการยั่วยวนอันเป็นเลิศ อาจารย์รามนั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่คาเลโก้ให้ไปฝึกพิเศษให้กับอลิซาเบธและคาร่าในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวเพื่อให้กลายเป็นนักเรียนที่เซ็กซี่ที่สุดในชั้นปี อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยวอาจารย์รามเคยพูดไว้ว่าเพราะความสามารถในการยั่วยวนของเธอทำให้เธอนั้นเกือบจะเป็นผู้ชนะ แต่เพราะว่าเธอไม่สามารถล่อลวงใครบางคนได้ทำให้เธอไม่ชนะเลิศในปีนั้น ซึ่งก็เป็นคำถามว่าคนคนนั้นเป็นใครกัน แต่ถ้าดูตามรายชื่อที่มีในตอนนี้ก็จะมีคาเลโก้ บาลัม โอเปร่า หรืออันลิ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวละครอื่นไปเลย เพราะเราไม่รู้ช่วงเวลาที่แน่นอนก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ โดยอาจารย์รามนั้นสอนในวิชาการยั่วยวนซึ่งถือเป็นวิชาสำหรับปีศาจสาวเท่านั้น มาบัชมาร์ค อาจารย์มาร์คเป็นอาจารย์ที่มีหน้าตาจืดจางและดูขี้กลัวเกินเหตุ แต่ภายใต้ใบหน้าที่ใสซื่อและดูไม่อันตรายนั้น อาจารย์มาร์คถือเป็นคนที่ชอบการทรมานเป็นที่สุด หากว่ามีโอกาสได้ทรมานใครสักคน อาจารย์มาร์คนั้นก็พร้อมทำด้วยความเต็มใจ หรือคืออาจารย์มาร์คน่าจะเป็นซาดิสนั่นแหละ อาจารย์มาร์คจะมีพี่สาวอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือคุณมาที่เป็นผู้จัดการของคุโรมุ โดยอาจารย์มาร์คนั้นถือเป็นอาจารย์สอนวิชาการทรมาน ซึ่งถือเป็นศาสตร์ขึ้นชื่อของตระกูล โมเมอร์ซึมุรุอาจารย์โมเมอร์เป็นอาจารย์ที่มีจุดเด่นก็คือผมสีแดง ดูเป็นคนร่าเริงชอบปีศาจสาวน่ารักและยังชอบอาคุดอนอีกด้วย โดยอาจารย์โมเมอร์นั้นมักจะไปไหนมาไหนกับอาจารย์อิมพอร์ตมีบทครั้งแรกในตอนชิงห้องรอยัลวัน มีบทช่วยเหลือในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว และมีบทได้โชว์ในภาคฮาร์ดเบเกอร์ โดยอาจารย์โมเมอร์นั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาจิตวิทยา เวทประจำตระกูลมูดลิง สามารถมองเห็นสภาวะจิตใจของผู้อื่นผ่านสีต่างๆ ได้ และยังสามารถตรวจสอบความสามารถปริมาณพลังเวทและเวทประจำตระกูล อิมพอร์ตอิโช อาจารย์อิมพอร์ตเป็นอาจารย์ผมยาวที่ปรากฏตัวพร้อมกับอาจารย์มูเมอร์มักจะไปไหนมาไหนด้วยกัน มีบทครั้งแรกในตอนชิงห้องรอยัลวัน มีบทช่วยเหลือในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว และมีบทได้โชว์ในภาคฮาร์ดเบเกอร์ โดยอาจารย์อิมพอร์ตนั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชากลยุทธ์ เวทประจำตระกูลลาวอัพ สามารถวาร์ปใครก็ตามที่เห็นหน้าให้มาอยู่ตรงหน้าอาจารย์อิมพอร์ตได้ อีฟีจินเอโตะ อาจารย์เอโตะเป็นอาจารย์ที่โผล่มาเป็นตัวประกอบบ่อยๆ มีบทนิดหน่อยในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว ก่อนจะมีบทเด่นจริงๆในภาคฮาร์ดเบเกอร์กับการสู้ตัวต่อตัวกับอลิส โดยอาจารย์เอโตะนั้นก็เป็นผู้ดูแลความปลอดภัยของบาบิลุส เวทประจำตระกูลของอาจารย์เอโตะนั่นก็คือเวทมนต์ที่เกี่ยวกับไฟทั้งหมด เพราะอาจารย์เอโตะนั้นเป็นคนของตระกูลอีฟีดเป็นตระกูลที่ได้รับพลังจากปีศาจแห่งเพลิงโดยตรง ชีดะสมาชิกแก๊ง6นิ้ว โดยชีดะนั้นก็เข้ามาสอนในบาบิลุสในฐานะ spy เพื่อส่งข้อมูลให้กับบาร์แม้ชีดะจะเข้ามาในฐานะ spy แต่เธอก็พยายามทำหน้าที่ของอาจารย์ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเหล่าอาจารย์และนักเรียน จนบางทีก็คิดว่าคงจะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ข้างอิรุมะแหละมั้ง และคนสุดท้ายโอเปร่าด้วยความเส้นใหญ่ที่เป็นมือขวาของผอ.และมีรุ่นน้องเป็นคนคุ้มกันบาบิลุสทำให้โอเปร่านั้นสามารถเข้ามาสอนในโรงเรียนได้อย่างง่ายดาย โดยเหตุผลที่เข้ามาสอนนั่นก็เพราะว่ามีคนจ้องจะเอาชีวิตของอิรุมะทำให้โอเปร่านั้นเข้ามาเป็นอาจารย์เพื่อดูแลอิรุมะที่บาบิลุสเพื่อความปลอดภัย ส่วนต่อไปก็จะเป็นอาจารย์ตัวประกอบที่ไม่มีแม้แต่ชื่อ แต่จะเรียกตามจุดเด่นต่างๆ เช่น อาจารย์หัวโล้นในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว อาจารย์หัวไก่ในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว ส่วนคนนี้ในมังงะจะเป็นอาจารย์อิมพอร์ต ส่วนอันนี้ในมังงะจะเป็นอาจารย์มาร์ช อาจารย์ที่มีแผลสองข้างในตอนงานเลี้ยง อาจารย์หัวฟ้าในตอนงานเลี้ยง อาจารย์สกินเฮดในตอนช่วยเหลือ และอาจารย์เขาแพะในตอนช่วยเหลือ คนนี้เป็นทาสแมวนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นอาจารย์ที่ถูกเรียกมาให้ฝึกพิเศษโดยเฉพาะ บาบาทอสบาจิงโกะ โดยบาจิงโกะนั้นก็เป็นคนของตระกูลบาบาทอสที่เป็นหนึ่งในสามวีรบุรุษแห่งหุบเขาปีศาจร่วมกับฟูฟูและเซปป้า ซึ่งบาจิงโกะนั้นก็ได้รับคำขอร้องจากซัลลิแวนให้มาฝึกให้กับอิรุมะในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว โดยก่อนที่จะมาฝึกให้กับอิรุมะนั้นบาจิงโกะเคยพยายามฝึกให้กับปีศาจตนอื่นที่สนใจในวิชาของเธอ แต่ไม่มีใครสามารถทนกับการฝึกของเธอได้ จนเธอไม่คิดจะสอนใครอีก ก่อนที่จะมาเจอกับอิรุมะและทำให้อิรุมะนั้นกลายเป็นลูกศิษย์คนโปรดและลูกศิษย์เพียงคนเดียวของบาจิงโกะ เวทประจำตระกูลร้อยลูกร้อยศพ เป็นความสามารถที่พัฒนามาจากดอกเดียวเข้าเป้า โดยทั้งตระกูลนั้นก็มีใช้กันได้แค่3คนนั่นก็คือผู้นำตระกูล หัวหน้าและบาจิงโกะ ศิษย์เอกฟูฟู โดยฟูฟูนั้นก็เป็นคนของตระกูลฟูฟูหนึ่งในสามวีรบุรุษแห่งหุบเขาปีศาจร่วมกับบาบาทอสและเซปป้า ฟูฟูนั้นเป็นนักเรียนและศิษย์เก่าของโรงเรียนแจ็คคาโปอินติจูตหนึ่งในสามโรงเรียนของโลกปีศาจที่มีผอ.ก็คือเบเลียวที่เป็น13มงกุฎและ3ผู้ยิ่งใหญ่ ฟูฟูนั้นเป็นนายพลที่ทำสงครามก่อนจะโดนเรียกตัวมาให้ฝึกพิเศษให้กับแจ๊สและสไนเดอร์ในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว เพื่อให้กลายเป็นนักเรียนที่ฉลาดแกมโกงที่สุดในชั้นปี เลดี้เวพาโดยเลดี้เวพานั้นเธอเป็นลูกศิษย์คนโปรดของเลดี้เลวีที่เป็น 13 มงกุฎและ 3 ผู้ยิ่งใหญ่ และเธอยังเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนรีเวลอนที่เป็นหนึ่งใน 3 โรงเรียนของโลกปีศาจ โดยเลดี้เวพานั้นโดนดูถูกจากครอบครัวของเธอว่าคนอย่างเธอไม่สามารถสอนใครได้ ก่อนที่เลดี้เวพาจะถูกเรียกมาให้ฝึกพิเศษให้กับอากาเลสและกราฟในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว เพื่อให้กลายเป็นนักเรียนที่ใช้เวทประจำตระกูลที่เก่งที่สุดในชั้นปี และคนสุดท้ายมิสเตอร์แฮทโดยมิสเตอร์แฮทนั้นมีลักษณะเป็นสุภาพบุรุษท่าทางผู้ดีที่ชอบดื่มชา และยังเป็นพ่อบ้านให้กับไปมอนที่เป็นหนึ่งใน 13 มงกุฎ โดยมิสเตอร์แฮทถูกเลือกให้มาฝึกพิเศษให้กับคามุยและเคโรลี่ในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว เพื่อให้กลายเป็นนักเรียนที่ใช้สัตว์อัญเชิญเก่งที่สุดในชั้นปี และยังสอนเรื่องมารยาทผู้ดีของ gentle และความสง่างามของ lady ให้กับคามุยและเคโรลี่ ซึ่งถ้าเราไม่นับบาลัมกับโรบิน คนที่ถูกเรียกมาให้ฝึกพิเศษนั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ 13 มงกุฎไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างบาจิงโกะที่ถูกขอร้องโดยซัลลิแวนที่เป็น 13 มงกุฎ ฟูฟูและเวปผ้าก็เป็นลูกศิษย์ของเบเลียลกับเลวี่ที่เป็น 13 มงกุฎ อาจารย์ลามก็เป็นลูกศิษย์ของอามอนอริสที่เป็น 13 มงกุฎ และมิสเตอร์แฮทที่เป็นพ่อบ้านของไปมอนที่เป็น 13 มงกุฎ โดยจุดประสงค์นอกจากมาตามคำขอร้องของคาเลโก้แล้วก็น่าจะเป็นการตามหาปีศาจรุ่นใหม่ที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของโลกปีศาจในอนาคต หรือก็คือการฝึกเพื่อให้เป็นตัวเต็งสำหรับตำแหน่ง 13 มงกุฎนั่นเอง เท่านี้ก็น่าจะครบแล้วกับเหล่าอาจารย์ของโรงเรียนปีศาจบาบิลุส หากมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ